ครับนี่เจก็มาจะมาขอเลขนะครับ ขอเลขฮานอยนะครับ ขอเลขฮานอย จุด
เอาลาวพัฒนาแล้ว
เอาเราพัฒนาบ่
ลาวพัฒนาออก2 ทุ่ม
โอ้วันนี้จะมาเอาเลขลาวเนาะ2 ทุ่มบ่
บอกเขาเราพัฒนาออก
โอ
ลาวพั
้
เวลา 2 ทุ่ม
ฒนา ลาว 2 ทุ่ม
ลาว2 ทุ่ม
หรือ
ค่ะ
20.00 น.
ลาว2 ทุ่ม
ค่ะ
ไอ้ 2 ทุ่มของเขามีความหมายอีกนะ
นะครับอ่ะ
ปิด
ลาวพัฒนามันจะปิดรับ 2 ทุ่ม
ทุ่งเนี่ยเพิ่นออก YouTube เป็น
10มันออกคนมันออก2 ทุ่มครึ่ง
นี่แหละจึงขลัง
นั่นแหละคนที่เล่นเยอะลาวพัฒนา
แต่ลมแรงเนี่ย
ค่ะ
ลมแรงดี
แห้งสุดๆอันนี้ล่มโบก
สาธุเด้อนะครับแม่ ลูกหลานมาขอเฮงเฮงเด้อลูกหลานมาไกล มาจากไหนนะพี่ เจมาจากไหนนะ
ฮะ
มาจากไหนแถวนี้ใช่ไหม
อันนี้แถวนี้ค่ะแถวนี้ค่ะ
อ๋ออยู่แถวนี้นะ
ค่ะค่ะค่ะอยู่แถวนี้อยู่เนียงมุ้นนี่แหละค่ะ
แนงมดนะครับ มาขอเลข ลาวพัฒนา
ค่ะ
ฟังได้ไหม
ไม่ฝาเชล่ามันแพงไหม
ดีนะเขาเอาไปทิ้งขยะพวกนี้
มันยาวกี่ศอก
สาธุสาธุ ปูบอกว่าแม่ตะเคียนมาจากลาวด้วยนะครับนะ
ก็ใช้
พญานาคมาจาก ลาวเลขน่าจะแม่นนะครับลองดูนะครับ
สองใบ
เจคนมีเซนส์นะครับมาขอเลข
ใช้สองแผ่นนะเพราะว่าแผ่น
มาที่นี่กี่ครั้งเลยครับ
มาตั้งแต่เอา
เอาขึ้นเลย
ขึ้นมาค่ะ
เคยเห็นตะเคียนสวยขนาดนี้ไหม
ยังไม่เคยเลยค่ะกำลังนี่แหละค่ะ
อันนี้แต่สวยสวย
สวยมากเลย
สีทอง
ค่ะ
คุณพี่ผู้ชายก็บอกว่าเอาสีมาทาไว้บอก
<laughs> ทีแรกเขาก็นึกว่าแต่ทาสแลกกัน
โอ้โห
แต่ที่จริงมันไม่ใช่
สวยมากเนาะ
ทำอย่างนี้เลยค่ะสวยมาก
เขาซอยไม้เนี่ยมันทำยากนะปู่
ท่านชอบให้หวยลาว
ท่านชอบให้หวยลาว วันนั้นเห็นถูกหวยลาวฮานอยทั้งวันเลย
ค่ะเขาพากันถูกฮานอยกัน
เนี่ยไอตัวยักษ์ๆนี่แหละ
ให้ขอบ
เพราะมันเป็นแผ่นใครแผ่นมันนั่นนี่
ขอดังๆหน่อยเด้อแม่ธรณีจะได้ยิน
พอมันซอยเสร็จก็เอาไอ้นี่ยิงไงใช้ปืนลมยิง อันนี้ก็ปืนลมยิง โอ้สั่งให้เขาทำแล้ว เขาบอกเขาต้องทำอยู่แล้ว
โอ้ ครับปูไปยืนตากแดดดูแม่ตะเคียนสวยงามมาก
หลังนี้ทำกับไอ้คนที่มาเมื่อเช้าอ่ะ
อันนี้กับอันนี้ก็คนละต้นกันนะ
จ้ะ
เนี่ยสองต้น
โอ้คนละต้น
ก็คนละต้นกันนะ ถ้าเป็นต้นของท่านโดยตรงน่ะจะมีสีสันในทั้งต้นเลย
โอ
มัน้แตกกิ่งมาเลยแต่อันนู้นนะเขาคนละต้นกัน
อันนี้ สีคนละสีนะปู่อันนี้ออกสีทองเลย
ใช่ เขาคนละต้นไง เพราะว่างๆเดี๋ยวมันต้องซุยตัวนี้ออกอีก ดินข้างใน
อืม
แล้วน้ำแรงๆฉีด
โอ
ต้องจำให้แม่นนะอย่าไปเอนะ
้
ถ้าเอต่อให้คนมาทำพิธีเก่งๆก็ไม่เข้าละ
ท่านจะให้ครั้งเดียว
ไปเข้าฝันใครก็แล้วแต่ท่านให้เลขอะ ซื้อเลยอย่าไปเอ๊ะ ไม่ต้องมารอปู่ทำหรอก
อืม
เพราะว่าปู่จะทำแต่หวยใหญ่ แล้วขอซ้ำก็ไม่ได้
อ๋อปู่จะทำหัวใหญ่อย่างเดียว จะ กำลังดูเลขนะครับเนี่ย
แต่เด็กแมคโครน่ะมันของแรกมันก็ซื้อขอหวยเราอ่ะ
โอ้เขาว่าถูกเยอะนะปู่
มันถูกเยอะน่ะ
แมคโคร
ไอ้นั่นไอ้แคนรถดำ
ดูนี่เนี่ยแทนที่มันจะขอหวยใหญ่มันเสียขอหวยเรา มันก็ได้ไอเด็กคนนั้นน่ะ
เขาว่าไปเห็นแล้วเมื่อกี้นี่นะ กลางวันแสกๆวันนี้วันพระด้วย เจมีเซนส์นะครับอ่ะ ลงไปเจอแต่เงิน ตัวใหญ่ๆเด้อ
ขอซื้อครั้งที่หนึ่งหวยลาวขอซื้อครั้งที่สองหวยฮานอยขอซื้อครั้งที่สามหวยลาวก็ว่าสลับกันไป
โอ้ สามตัวเลย415เห็นตรงไหนครับเมื่อกี้นี่ ยังอยู่บ่ ไปขอไปดูหน่อยได้ไหม เผื่อ FC ได้เห็นไม่เหมือนกันเนาะเผื่อฝาก FC โชคลาภอาจจะเหมือนกัน ไปดูเจ ไหน ใช่หายหรือบ่ ยังอยู่บ่
8 3 5 9
หายแล้วแต่ยังเห็นอยู่ลอยๆอยู่
9 3 5รถแม่ไปสี8 5 แล้วก็
หายจริงๆด้วย
มันถอดออกมามันก็ได้3
415นะครับคุณผู้ชมเห็น415เมื่อกี้เนี่ยมันร้อนมากเลย เจมีเซนส์เขาเห็นนะครับ415ว่าเอาเลขลาวพัฒนาเห็นตรงนี้นะ ว่า415ตรงนี้แหละเมื่อกี้นี้แต่ว่าทำไมมาแล้วไม่เห็น
ใช่ใช่ ปู่หาอยู่นะลายเดียวกันเดี๋ยวเอามาวางมันนู่นเดี๋ยวปู่จะต่อ หาอยู่
415นะครับอ่ะ
เชี่ยวชาญนู้น
แล้วแต่ใครจะชอบนะครับเลขเราวันนี้เด้อนะครับวันนี้วันพระนะครับอ่ะวันพระ415นะครับคนมีเซนส์ ขอมาขอ
นี่
นะครับ
ลำเขาอยู่นี่
ปู่นี่ไปต่อ
ลำของเขา
โอ้
แขนขาของเขา
ปู่อายุ81แรงแข็งแรงเดิน415นะ
จะให้พวกนั้นมันต่อ
อ๋อท่อนเขา
นี่เขาก็ลายเดียวกัน
อ๋อ
นี่ ก็คอยเจอทีละชิ้นสองชิ้นน่ะ
อันนี้ด้วยปู่โอ้ลายเขา
วางกองลงนั่น นี่ปู่ว่า จะลงไปในสระ หาอีก
อ๋อ
สองสามรุ่นนี่
ครับนะครับก็415นะเมื่อสักครู่นี้นะครับ415ตัวเลขนะครับ ขอแม่ตะเคียนนะครับแอดก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับคอยดูเลขลาวพัฒนาวันนี้เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูให้เร็วๆนะครับเผื่อ ซื้อทันนะครับลองดูนะครับไม่ต้องไปซื้อเยอะนะครับเนาะเพราะว่า ผู้มีเซนเจเพิ่งมานะเพิ่งมาขอนะครับเนาะก็แม่นไม่แม่นก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าลองดูนะครับเมื่อกี้นี้ได้ จุดธูปขอ นะครับกลางวันนะครับ กลางวันวันพระด้วย
เดี๋ยวเราจะไปวัดหลวงไปพบปู่นี่
กลางวันแสง สาธุสาธุ วันนี้
แล้ว2 ทุ่มเลย
อันนี้ลาวพัฒนา415 514โอ้ไม่ใช่47 475บ่1กับ7ตัวเดียวกัน <laughs> อ่ะแล้วแต่ชอบเนาะ อันนี้เห็นจะๆเลยบ่
ใครชอบอะไรก็ตำมาเลย
เออ นะใครชอบก็จัดเด้อไม่ชอบก็ผ่านได้ เจ๊เขาเห็นแบบนี้เขาก็เขียนแบบนี้เนาะ เลขสวย
เมื่อเราเอาจากต้นท่านเราต้องมีความเชื่อว่าเลขต้องออก
โอเคครับผม ไม่ใช่ซื้อแล้วบ่
บอเพราะท่านนี่ซื้อนี่
แม่ซื้อแม่ซื้อก็จะซื้อเหมือนกันบ่เนี่ย
ซื้อ
อ๋อซื้อคือกันนะ
เขาซื้อให้
เขาขายไว้อยู่
อ๋อถูกบ่อยไหมครับนี่
2 ทุ่ม
ปกติถูกบ่อยไหม
ค่ะ
ซื้อบ่อยถูกบ่อยไหมครับ
อันนี้ลาวพัฒนาเพิ่งจะมาขอท่านนะคะ
ขอยังไงบ้างเมื่อกี้เนี่ยเราฟังเห็นระบุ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 นะก็เลย
ระบุระบุ คุณทำอะไร
คอย ทำอะไรเมื่อกี้เนี่ยว่าไงนะ อ่ะ
นี่แหละค่ะขอจากท่านนี่แหละ
ไปขอว่าไงนะเมื่อกี้เนี่ย ขอว่า
ขอให้มีโชคมีลาภ
ขอเลขอะไรออกนะ
ค่ะขอเลขลาว พัฒนา2 ทุ่มค่ะคุณแม่
นี่เจ้าเพิ่งมาเหรอ
พอได้ซื้
เห็น
ออุปกรณ์ทำบายสี
อ๋อ
แฟน
ค่ะ
กำลังมาแฟนเขา
ซื้ออุปกรณ์ทำบายสีให้ท่าน ก็เลย
เหมือน
ก็วันนั้นไปที่บ้านเห็น
เห็น
กับท่านบอกเหมือนกับท่านให้ไปบอกสัมผัสได้บอกเมื่อกี้นี่เห็นแอบ
ก็เดินไปจุดธูปแล้วก็มองเห็นเลย
มองเห็นเลข
ค่ะ
ตัวแดงๆบอก
ก็เห็นนี่แหละค่ะ
ตอนเห็น
ผมปือ
เห็นชัดไหม
ชัดเลย
แต่ว่าที่หลังทำไมไม่เห็น
ค่ะไม่รู้เลยเห็นทีหลังเดินไปก็ไม่เห็นแล้ว
ดูยังไงก็ไม่เห็น
ค่ะเห็นครั้งเดียว
เห็นครั้งเดียว
เมื่อเช้านี้ก็ไป
ท่านให้ครั้งเดียวเนาะ
เขาแหลมมาเลย
ถ้าให้
ค่ะถ้าให้แล้วคือ
แบบ
ท่านจะไม่
ไม่ให้เห็นอีก
ค่ะ ใช่
อ่ะก็เนาะ
ลองดู
ผู้วัดไหน
ลองดูเนาะ
ลองแล้วได้เลยแหละ
เห็นชัดมากมั่นใจเลยเนาะ
ช่วยกันคนละไม้คนละมือศาสนาพุทธของเรา
แล้วก็ซื้อ
อันไหนเราช่วยได้แล้ว
พอ
ก็ช่วยตามกำลังความสามารถของเรา
คือเราก็ลองเอาดู แต่ไม่ต้องไปถึงขนาดหนักอะไรอย่างนี้นะคะ
อันนี้จะมาถ้าถูกก็จะมาทำใบสี
ไหนๆก็ดี
ค่ะซื้ออุปกรณ์ทำบายสีแค่นี้แหละ
จ้ะ อ๋ออันนี้ขาดเรืออะไรเยอะไหมเนี่ย
ไม่เยอะค่ะคือ ต้องใช้แม็กไอ้ทำน่ะ มันต้อง
ทำใบสีอะไรบ้างอะที่จะทำตอนนี้
พากันจะทำนี่นะคะจะทำ บายสี ขึ้นอีก ลูกแปดลูกแปดลูกห้าแล้วก็ลูกสามจะขึ้นขันให้ท่าน
คือเวลาไข่อาบน้ำจะเปื่อย
โอ้ 853
อีก ค่ะ
ที่ว่าเอาเลขแม่น ที่ละเลขแม่นปู่บอกเลขแม่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ได้นานเลยจนว่า
จ้ะจ้ะ
เก่าแล้วไม่เอากับรถตาม
เครื่องได้
ไหนขาอะไรแม่สี
ต้องเอามา
นี่แหละขาดอุปกรณ์อย่างนี้เลยค่ะแล้วก็แม็กที่มันเราต้องใช้แบบแม็กที่แบบ
แม็กก็ไม่มีอ๋อต้องใช้แม็กอย่างนี้เนาะ
ไม่ค่ะอันนี้
เอาตัวใหญ่
คือ
ไอ้ตัวใหญ่
ใหญ่ไอ้ มันใช้ไม่ค่อยได้
อ๋ออันนี้แม็กกระดาษเฉยๆเนี่ยเล็ก
ค่ะแล้วเวลาเราแม็กเข้าไปมันโดนกับไอ้
เพราะว่า
ยางไอ้ กล้วย
แกทำสมาธิอยู่
มันก็ ไม่ได้แล้วมันก็เสีย
ๆครับ อ่ะ วันนี้แหละน่าจะได้ตอนเย็น แม่ไม่ให้แล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวแม่ซื้อให้
ค่ะนี่เราซื้อให้
เดี๋ยวแม่ให้ตังค์มาซื้ออะไรเนี่ย เดี๋ยวแม่ให้ตังค์ไปซื้ออ่ะครับ คุณผู้ชมนะครับ
เพราะว่ามันต้องใช้แม็ก
415 415ลาวพัฒนาวันนี้นะครับลองดูครับ
ยายไปไหนอ่ะ
ค่ะ